สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่เก้าเดือนแปดปีหกแปดนะครับผม นะสูตรแยกนอยนะทุกคนนะเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้ไม่เข้าเลยนะสามนอยนะหลุดเลย สูตรเม็ดเดียวก็หลุดสามฮานอยก็หลุดนะ หลุดเลยทุกคนนะขอโทษ ขออภัยด้วยนะครับสำหรับ เมื่อวานนี้นะเข้าแต่นอยเดียวนะเป็นฮานอยกา ซาดนะ มาแค่นอยเดียวเองนะ มาเริ่มจากฮานอยแรกนะครับเป็นฮานอยกาซาด ฮานอยกาซาดวันนี้ก็จะเป็นห้า แล้วก็หก ห้ากับหกนะครับก็จะมี ห้าเก้าห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกเก้าหกศูนย์แล้วก็หกหนึ่งนะครับกันห้าสาม หกสามห้าสองนะ แล้วก็ห้าเจ็ด สำหรับตัวฟันนะครับเป็นเลขห้าตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งแล้วก็หก เก้า ฮานอยแรกนะครับ ฮานอยกาซาดจบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น ฮานอยพิเศษ หวยฮานอยพิเศษนะครับวันนี้เก้า กับสอง เก้ากับสองนะครับก็จะมีเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดนะเก้าห้า เก้าหก สองเจ็ดสองห้าแล้วก็สองหกกันเก้าศูนย์ สองศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งแล้วก็สองสี่แล้วกันนะ เอาสองสี่นะทุกคนนะสองหนึ่งไม่เอา ตัวฟันนะครับเป็นเลขเก้านะ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าหก แล้วก็สองเจ็ด สำหรับฮานอยพิเศษ จบไปแล้วเนาะต่อไปก็จะเป็นฮานอยปกติ ฮานอยปกติวันนี้ก็จะเป็นเก้ากับสอง เด่นเหมือนกันเลย เก้ากับสองนี่แหละวันนี้เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าหนึ่ง สองศูนย์ สองหก แล้วก็สองหนึ่ง กันนะครับเก้าสาม สองสาม เก้าเจ็ดนะแล้วก็สองสี่ ตัวฟันนะครับเป็นเลขเก้านะตัวเน้นก็จะมี ศูนย์นี่มาบ่อยเนาะ เลขศูนย์กับเลขสามเนี่ย เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าหนึ่งแล้วก็สองศูนย์ เก้าหก เก้าหนึ่ง สองศูนย์นะครับ อ่าเก้าศูนย์ เก้าหก เก้าหนึ่ง สองศูนย์นะก็จบไปแล้วสำหรับ ฮานอยปกตินะครับผมนะสองกับเก้า สามนอยวันนี้สองกับเก้านี่แหละ ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอย วี ไอ พี วี ไอ พี สองกับเก้านะครับ สองกับเก้าเนาะก็ก็จะมี สองสี่สองเจ็ดสองสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าสามนะ ตัวกันก็จะมี สองหนึ่ง เก้าหนึ่ง สองหก แล้วก็สองแปดนะ นอยนี้นี้นอย นอย วี ไอ พี นะ เน้นที่สองนะ เน้นที่เลขสอง ฟันสองนะ น่าจะเป็นสองมากกว่านะ ตัวเน้นก็จะมี อ่า เดี๋ยวก่อน อันนี้น่าจะเป็นเก้าสี่นะ สองสี่สองเจ็ดสองสามแล้วก็เก้าสี่นะเป็นตัวเน้นนะ อ่ะนี่แหละทุกคนนะฮะนอยสูตรแยกนอยเนาะก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น ตัวเลขนะครับสามตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลขสอง เลขเก้า สองเก้าแล้วก็ อะไรดี เจ็ดไหมอ่ะเจ็ดก็ได้ไหม สองเก้าเจ็ดนะครับผมนะ สองเก้าเจ็ดนะพี่พี่ท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วก็เอาตัวเด่นมาจับคู่กับเลขสองเลขเก้าแล้วก็เลขเจ็ดได้เลยนะสามหน่อยนะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ